เป็นสี่ห้าสาม
สี่ห้าสามเลขธูป
อ่า อ่าแต่ตัวเบิ่งว่ามันเป็นสองห้าศูนย์
งวด
มันบ่
สี่ห้า
ประจำวันที่
แม่น
สาม
สิบหกตุลา
เออสี่ห้าสาม
เนาะเอาตอนนี้ก็ได้
เลขธูป
ยังอยู่บ่คักก็ไปเบิ่งเอาโลดซั่น
ยังไม่ได้เรื่องให้ดู
มามา
แต่ว่ามันสิแม่นบ่ละบาดนี่แต่ว่าผันเห็นยายเฮียนบักเอนี่ต่องวดเด้
อ่า
โอ้
ฝันว่าไหนล่ะพ่อ
ฝันว่าจักละมาตัดใจโตก็ไปพ่อจอ
วัดดีแล้วก่อน
ไปแล้วไปพ่อเรายืนอยู่บาดแต่ว่ามีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตาสวัสดีครับตาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
เออเออบัดนี้บัดนี้บัดนี้สิตัวควันเด้อ
สวัสดีค่ะ จ้า
อย่าว่าตัวเอาแม่นๆรถ
เอาแม่นแม่น
ตัว
เอา
แม่นๆ
ตัว
แม่นๆตา
เด้อ
อืมตัวคันว่ามันแม่นแล้วมันบ่ถือ
แม่น
ต้องว่าตัวบ่โอ้เอาเคส
เออ ฝันเห็นยายเฮียนแม่งอะไรเอ๊ะบ้านนั้นเรามีเด็กน้อยมานำพ่อย่างนี่ล่ะย่างเฮียงเรามาเราก็นำก้นมันมามาบาดนี้เรา
ตัวออกเจ็ด อืม อืม
สุกมาหาเปเอาบางอย่างน้อยมาจะใช้สันนี่เลยว่าจันเอากับลูกละนำกันนี่ละว่าจันมันเราเราเราได้สุกหลังบางอย่างน้อยมาหา
จัง
มันก็ย่างกายไปหุ่นที่บาดนี่ย่างไปก็ย่างนะมันบ้านนี้เลี้ยวขึ้นหลังหาได้วะเราก็ย่างมานำกันดิ
อืม
บักน้อยนั่นไปไปแล้วผ้าลงน้ำไปน่ะย่ามันตายน้ำดึงขึ้นมาจันที่บาดนี่
อืม
กอดเอาจันที่มันมันคือฝันจังสี่น้อยเลยว่าจันแม่เลยก็คือจังออกหมู่บ้านนี่นอนไปมันคือฝันโทษเนาะจันแม่นสิต้องวดที่แม่นสิตัวบ่นอบาดที่ว่าจัน
ฟันตรงว่ะ
ก็เลยมาตีมาแง่น้อยเป็นหนึ่งผู้ชายที่บนผู้หญิง
จ้า
อ่าบ้านนี้นั้นได้โอ้จะเป็นเก้าตีเอาเก้าเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ตีเอาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งตอนนั้น
อืม
สามตัวเก้าศูนย์หนึ่งบ่ตา
อ่า เออนี่แหละตีอย่างนั้นนั่นถ้ามันบ่แม่นก็ตีเอาเด้อพี่น้องก็ได้ผู้ใดยินได้ฟังมันผู้อันฝันเนี่ยก็ว่ามันฝันคักอยู่ดิแต่ว่าหามันตีบ่ถูกหาลางเที่ยมันก็ถูก
อืม
อันนี้
ก็คือกันล่ะกับปิงกันจับขาน่ะ
อืม
ก็ตีถ้าแปดแปดกับสองแปดมันปิงสองตัวสองอันเจ็ดเจ็ดสองตัวก็ยังบ่ตี
เดี๋ยวฟังเรา
มันก็เป็นของฉันน่ะมันเอาแน่นอนบ่ได้แต่ว่าซุมื้อน่ะสติบ่ดีแล้ว <laughs> ส่งสิเป็นบ้าพุ่นที่หลาย
ตาตีว่าตัวใดก่อนจ้ะ
อย่าปิ่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตา
อันอันพันเห็นได้บ่เนี่ย
แมน
ตีเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
สามตัวมันเก้าศูนย์หนึ่งเรา
เก้าศูนย์หนึ่งบ่
อ่า
ตีไว้อืม
เก้าศูนย์หนึ่ง
อืมยังบ่ได้
หน่วย
แข็ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ไม่ดีป่ะตา
ผู้ใดก็คือเกี่ยวเถอะติ
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์คือออกยากแท้ตา
ฮะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์คือออกยากแท้
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เอา
จัก ยากบ่อันง่ายก็บ่ฮู้จักกับมันอันนี้
นั่นไป
มันหนังฝันจังสั้นเตี้ย
เก้าศูนย์เก้า
มันฝันเว้าไปตามคำฝัน มันก็บ่รู้จักเบิดล่ะแต่ว่าเลขอันนั้นสิเอาลองบ่แต่ว่าคืออยู่ดิ
เรียกยังล่ะตา
ได้ยังตา
เลขกันอันเชียร์ฉันขาดเนี่ย
เขียนขั้นครับ
โอ้ พญาอุทัยเทวี
นางอุทัยเทวี
หกหกเจ็ด
นั่นเลขถูกซุ่ม
ฮะ
หกหกเจ็ด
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 เออโอ้ยงามแท้ดิ
ทูบสองห้าศูนย์
ว่า
อ่า
เขียนลงไป
ไทยเทวี
นี่ละ ย่างออกมาเนี่ย
สองห้าศูนย์ไปเลย
มันเต้นไปหาอยู่หั่น
ไม่ต้องอัดถูกไว้เลย
จับเบิ่งโลด มึงมาบอกเรียกกูสิว่าซั่นโอ้ยคืองามโพดเว้ยก็เลยเขียนไว้ซื่อๆดอก เอาไปถ้าแนมมันสิแม่นของมันบ่คือมันสิคืองวดอีหยังล่ะงวดนั้นนั่นก็งามเด้
อืม
หกหกเจ็ด
มาแล้วออกมาก็ยังบ่แม่นดอก
พญาไทยคก
<laughs>
อุทัยเทวีหกหกเจ็ด
มันอีหยังล่ะสองเจ็ดคือจักหยังเลขสองตัวโอ้ยว่ามันเขียนเอา
สองห้าศูนย์มาแตะใสสันพอ
ฮะ
สองห้าศูนย์
เด็กทูบ
อีหยังก็
สองห้าศูนย์
เลขถูก
สองห้าศูนย์ก็ว่ามันอัน
อันนี้มันจะ
มันเข้าเลขทั่วมันบ่แม่นแต่ว่าตัวนี้
นี่บ่
โอ้แล้ว
โยนี่เด้อในใจ
นั่นแหละนั่นนั่น
ฝันกะสร้างว่าฝันกะตาม
อืม
ฝันไปจังได๋ก็ตาม
เอาอย่างนั้น
ในจิตใจเลยอย่าได้มักเลขห้าศูนย์หลาย
มักหา
โอ้
มักหาศูนย์
ศูนย์หลาย
เออมักหลาย
หลาย
อืมตัวมากบอกว่า
เออศูนย์สองกับห้าศูนย์เป็นหลักเลย มักหลายอยู่นี่
โอ้เป็นเลขมักหลายพร้อม
อ่า
ศูนย์สองกับห้าศูนย์
เลขทูปว่ามันสิเป็นห้าศูนย์ก็บ่แม่นบัดอีอันเดียวไปโจทย์แล้วมันเป็นสี่
มันเป็นสองไปเบิ่งแล้วเอา
อ่า ห้า สาม
เอาเป็นตัวไม่อีกที
อ่า บาดนี่ตัวเบิ่งนี่ตัวว่ามันมักแล้วล่ะ
ศูนย์แปด ศูนย์
บัดมันไปจูดไหมมันบ่แม่นเฮ้นี่มันไปไล่เอาจ่อๆออกมาให้เบิ่งมันแม่นความมันอยู่
ศูนย์แปดมาได้ใส่นอก
แต่ว่าหังมักห้าศูนย์บาดนี่
หลาย
หลายงวด
เครื่องตกกัน
อืม
บ่มีหม้องเขียน
เลขศูนย์สองกับห้าศูนย์นี่ล่ะ
ตัวมาก
อ่าเป็นหลักอยู่อย่างนี้
เป็นหลัก แต่ว่าไปเบิ่งอยู่หันมัน สองห้าศูนย์อะไรเลขทูบมันนะ เนี่ยอยู่นี่
อืมถือแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้
เนี่ย
แน่จังสั้นแล้ว
ไปเบิ่งแล้วนี่
อีเบลมันไล่ออกมามันตีสี่ห้าสามดิ
เป็นที่นี่ก็สองเลขสองครับ นั่นนะ แต่หัวสองมองกล้องเนี่ยสองห้าศูนย์
<laughs> เบิ่งมันบ่คือกัน อีหลาดก็เลยว่านี่
สอง
นั่นก็ตามเอาความมาตกกันเพราะว่า
แต่ว่าบ่เป็นศูนย์
อาจสิเป็นปู่บอกแล้วจังซั่นก็ได้แต่ว่าเฮาเบิ่งมันเป็นตัวใหม่ว่าซั่น
ศูนย์กันศูนย์ สองห้าศูนย์
<laughs> มันก็บ่แน่เดะ
ไปตีไว้ตีเป็นอย่างไม่ได้
แม่น <coughs>
เขียนไว้
นี่ไหนมันก็สองห้าศูนย์นี่
เลขเขียนคากแหละนั่นลองเบิ่งหามันแม่นเอาหกหกเนี่ยแหมเลขเขียนคาก อย่าเอาสามตัวแหม
ตัดออกหกหกบ่ปู หกหกที่พอพอ
อ่า
หกหกน้ำเนาะ
เอาหกหกเขาหกเจ็ดหั่น
หกกับหกเจ็ด
แต่ว่าทั้งสามบ่ค่อยเข้าดอกสามตัว
หกหกกับหกเจ็ดบอกว่า
เด้อ
เป็นแปดคู่แปดหางเนาะ
เออ
ถือใจผู้ล้นข้างแต่เนาะหกหกเจ็ด
อามาเป่าหกหกก็ได้ดิ
คิดว่ามันเป็นแต่เป่าว่าเอา
โอ้ จัด อันนี้บอกให้บ่ได้ มันบ่คือเก่าดอกข่อยเดี๋ยวนี้ลุงเล่นสติบ่ค่อยดี
อืม ไม่สติดีจนว่าฝันได้เลขถึงมาตั้ง
มันมันลองหน้าลองหลัง
แม่นบ่พ่อ
หลายงวดแล้ว
ไปย่างนำทางเขาเจ้าสีเอาขึ้นรถไปขอเลขนั่นแหล้ว
แม่นบ่ ขาดเหลืออันไหนบ่ ครบไป
เอ้า
ตรวจเช็คก่อนตา
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ลดสามตัว ละศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ เอ่อสองห้าศูนย์อันนี้ได้
อืมให้ให้
อันนี้ได้เขียนข้าง
เอฟซีเพิ่นไปตัดเอา
เออเอออันนี้เรียกเขียนข้าง
เลขครบสุดตัวอยู่
เออเอาอันนี้
อ่าได้ครบทุกตัวแล้ว
พูดให้เอาหมุนไปทางพุ่นให้เพิ่นเบิ่งคักก่อนเออ เดี๋ยวค่อยๆหมุนมา
เก้าหนึ่งละ
นาน
เออ
มาแท้บ่พ่อ
<laughs>
เอาบาดนี้แคปหน้าจอพี่น้อง
อ้าว เบิ่งเอาล่ะเด้อพี่น้องเว้ยมั่นใจก็มีเท่านี้ล่ะ
อืม
ตัวใดตัวมากหลายๆพ่อ
อ่าตัวมองหลายๆคือห้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง มีเท่านี้ล่ะ
มากหลาย
เออ คันสิคัดเอาก็คัดเอาห้าศูนย์ศูนย์สอง นะมันเป็นสองตัวแล้ว
จ้า
อ่าเลขติดเก้าเขาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเท่านั้น
ทอนี่
เท่านี้วันต่อไป
ซุมมันสิออก
เออ คันมันออกมันก็ออกตัวนี้มันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวอื่น <laughs>
ตาตาหมุนพี่ได้ตา
บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่สิ
เออเอา บ่ทันเห็นบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ยว่ามันเศร้าแกล้งแล้วหูจ้างก็ได้
หูนี่ติ
เอาแคปหน้าจอนะครับ
เออ
ตัวมักตัวชอบตาตัวไหน
เอออ๋อตัวนี้ละเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอาเลยพี่น้อง
นั่นน่ะ
นี่
เอายกโป้ยนะเอาเอาเนี่ยลงลง
เออ อ๋อ
เอาแล้วเราเนี่ย
เฮ้ยคือควักพุ่นพุ่นนี่สิควักมาพี่
เอานี่มานี่เอาอืมเจ้ายกโป้บัดนี้ยกโป้
ตัวใดก็พอตัว
โป้
ไว้อวย